มีสมาชิกเขาเรียกร้องมาอยากให้ฤทัยลองเล่น เอ่อเกมงูที่ผ่านการอัดหน้าจอสดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นใหม่นะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวลองสักตา เพื่อนๆก็เข้าไปกดที่ Open App แล้วก็ Open App อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวฤทัยก็จะลองเข้าเล่น กฎของเขาก็คือจะมีรางวัลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน สองพายต่อปีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เก่งก็ฝึกเป็นธรรมดาไปก่อนนะคะ ก็ใส่ user ของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ อย่างฤทัยก็ใส่ฟ้าห้าหกเก้านะคะ รางวัลเนี่ยจะมีแจกทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะแจกรอบ รางวัลที่หนึ่ง ห้าพาย รางวัลที่สอง สองจุดห้า รางวัลที่สามก็หนึ่งพายนะคะ เขาก็จะ จับ คนที่ได้รางวัลสูงสุดสามคนนะนะคะ ก็ตอนนี้มีเพนเทียมที่ลงทะเบียนเสียสองพายก็สองร้อยสามสิบห้านะคะ ที่เล่นปกติก็หมื่นกว่าคนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลำดับนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวฤทัยจะลองเล่นให้ดูนะคะ ผ่านกัดการอัดหน้าจอนะคะ ก็กดที่สตาร์ทเลยนะคะ เพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็ถ้างูเขางับเหรียญพายเนี่ยก็จะตัวยาวขึ้นนะคะ ส่วนสีม่วงก็ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะให้เราได้สองแต้ม แต่เราต้องเล่นให้ไวนะคะ จะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะโผล่ขึ้นมานะคะ ส่วนแอคเนี่ย ก็คือ ขวานสำหรับเอาไว้ ตัดงูที่ยาวเกินไปนะคะ ก็ซึ่งจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาตอนที่เราได้เลเวลประมาณ ห้า ขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลองเล่นนะคะ ผ่านการอัดหน้าจอ ก็อาจจะเน็ตขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะคะ หรือไทยก็ เดี๋ยวลองดูซิ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ชนขอบ ก็สมาธิด้วย สติด้วย สายตาก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ มองไม่ค่อยเห็น ตาราง แต่บางคนที่เขาเก่งเขาก็ ไวนะคะเพื่อนๆ เอ่อ อืม อ่า ดูซิจะตายตอนไหน พยายามเพ่ง ฝึกสติดีมากนะคะ แต่ก็ เน็ตหรือไทยก็แค่หกเมกนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ไปชนงูหางเขานะคะ เพื่อนๆจะตายทันทีนะคะ ว้ายม่วงมาแล้ว ทันไหม อึ๊บ ได้แล้ว อึ๊บ อ่า เราจะได้สองแต้มจากที่เราแตะสีม่วงได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เอ่อ เริ่มยาว งูเริ่มยาว ไว้ เออ อึ๊บ ว้ายชน <laughs> ตายเรียบร้อย